เชอรี่จัง
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม กราบขอบคุณนะครับ ผมกราบขอบคุณคุณแม่ดานะครับพรอรุณาขันเงินนะครับ คุณแม่นิวนะครับธนานัทพัฒนนท์นะครับ ผมที่ท่านเมตตานะครับ ผมหญ้าสดๆนะครับ แล้วก็ แตงโมนะครับ ให้กับเชอรี่นะครับ ผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมทั้งสองท่านนะครับแม่คุณแม่ทั้งสองท่านนะครับ ผม กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมหญ้าตอนนี้ก็ แดด แดดนะให้กินไปบางส่วนแล้วนะครับ ผม หญ้าสดอาจจะไว้นานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเหลืองแล้ว ครับผมเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ผม
ไปกินเลย
ให้กินในไปเร็วๆนี่ครับฮะ อ่ะ เอาไปชิมนะครับ ผม กราบขอบคุณนะครับ ขอบคุณ คุณแม่ดาคุณแม่นิวนะครับ ผม ครับเด้อ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ผมทั้งสองท่านนะครับ ผมขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมธุรกิจหน้าที่การงานของท่านก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ ผม ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดปีตลอดไปนะครับ ผมที่เมตตาเชอรี่นะครับ ผมกราบขอบคุณนะครับ ผม อยู่เชือกเดียวนะครับ ผมโดดเดียวเดียวดาย หญ้าสดๆนะครับ หญ้าสดก็กินดีนะครับ กราบขอบคุณแม่ๆทั้งสองท่านนะครับ ผม ที่ท่านได้เมตตาช่วยเหลือเชอรี่มาตลอดนะครับ ผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม เราจะไปกินแตงโมกันนะครับ ดูรถเลยเด้อดูรถ ไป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  ดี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  ไป มามามา เฮ้ยมาไปทางไหน นั่น ขับรถตรงถนนตรงท่าเลยมานี่ เดินมาเดินมา ไป ไป ไปไปไป ไป ไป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  เดิน วันนี้กินแตงโม แม่ FC ให้แตงโมมากิน เดินมามา ไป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  ไปไป ไปไปเป็น ไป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  ไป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  โอ้ยมาครบเลยครับผมเด็กชาย พาโก้พาซี ดีดีดีไป ไปไปไปดัน ไป ไปไปไปมา ไป ดันไป ไปยกยกยกไปยก ไปไปยกยกไป ลงไปลงไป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  ไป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  เบาเบาเบาไป ไปยกเก็บยก ยกไปดัน มา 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 เดินมา ไม่ได้ยกมายกไป ยกไป ไปมา ไปได้ ไปเดินมา เดินมา มามา ไปไป ไปไปไปเย้โอ้ยอยู่ โอ้ยก้อย นั่นนั่นนั่น ปอกทัน ต้องซอยปอก เดี๋ยว ไปรถแห่เขา แล้ว ยังอยู่ไปให้คน งาน อะไรเนี่ย อ่ะผมจะบอกได้แต่ลูกเนาะ ตกลงนี่ไอ้ เดี๋ยวนี้มาปูให้อะไรเนี่ย มามา มา เอ้า เอ้าปะ โอ้ มามา เดี๋ยว บอกก่อน พอดีกระดึบกระดึบ ใจเย็นๆจ้า กว่าจะได้แต่ลูกเนาะ เออ ตุ้มเลย เบาเบา คนอยู่ใต้ฝุ่นเลยนี่ อยู่ใต้ลมเลยนี่ ฮะ เดินมา อยู่ใต้ลมเลยนี่ มา มา โอ้ย ใจผมออกเลย เนี่ยเล่นนะ มาทางนี้มา ยืนนี่มา ถอย ถอยมา มา เบนเฮ้อ เบนมา ยืนตรงนี้มา นั่น กิน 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 ทันแล้ว บอกว่าทันเลย เอ้ย เย็นดิเฮ้ย นะครับ โอ้ย สุดยอดเลย ปาด หาหน่อยสุด
กลับมาอีกแล้ว
ใจเย็นๆ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ
ดี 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 เออ พอแล้ว โอเค เอา นี่ นี่ เออ ใส่ 10 ล้อ ไป ไป ไปเลยลูกพี่ ไป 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 เออ เดิน จับ
ตีกันก็คือพ่อ
จับ พูด เจ็ด เออ ไป ไป เดินมา เดิน อือ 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 โอเค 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 อีก อึด พอ ว้า โยน ใจเย็นๆ ผู้โดยสาร ผู้โดยสาร